โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน200 บาทนะครับที่ได้รับมาล่าสุดนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับที่ผมได้ลงคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นะครับจำนวน200 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า wallet นะครับผมโอเคนะครับในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ200 บาทนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับที่ผมได้ถอนเงินไปครั้งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่14 เดือน 8 นะครับช่วงเวลาก็ประมาณ 5:33 น.ที่ผมได้ทำการถอนเงินไปจำนวน200 บาทนะครับผมก็ได้รับเงินในวันที่ 15 นะครับผมเพียงแค่ 1 วันนะครับเงินก็เข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยผมถอนมาทั้งหมด 4 ครั้งแล้วนะครับผมครั้งละ 200 นะครับผม200 ไป 3 ครั้งนะครับแล้วก็ 10 บาทเป็นครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการทดลองถอนเงินนะครับแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store เท่านั้นนะครับเล่นได้เฉพาะมือถือ Android นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะดาวน์โหลดเนี่ยก็ไปค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้หรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมแนบไปให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถไปดูกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ผมแนบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งหรือว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดตรงคำว่าภารกิจนะครับผมภารกิจตรงนี้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับกดเข้ามานะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่ากรอก ID คำเชิญนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับจำนวน 3,000 เหรียญทองนะครับให้เราเนี่ยทำการกดกรอกข้อมูลนะครับผมกดตรงนี้เลยกดเข้ามานะครับในส่วนของ ID คำเชิญของเพื่อนเนี่ยคุณสามารถใส่ของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับถ้ายังไม่มีเนี่ยค่อยใส่ของผมนะครับ ID เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับผม 6381906439 นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของการกรอก ID คำเชิญนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับในส่วนของเมนูต่างๆเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนนะครับผมมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างเนาะก็ให้เรากดไปที่หน้าแรกนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการทำเกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับเขาจะมีหัวข้อเข้ามาให้เรานะครับทำนะครับแล้วก็จะมีช้อยให้เราเลือกตอบด้วยนั่นเองนะครับซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเป็นการตอบคำถามเก็บคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งการทำตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเนาะในการเล่นนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นหรือว่าไม่เล่นนะครับในส่วนของการตอบคำถามเนี่ยก็สามารถฝึกสมองของเราได้นะครับมีระยะเวลาในการตอบนะครับอยู่ที่ 60 วินาทีนะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของคำถามนะครับที่เขาถามเราอยู่ว่านี่คือคำถามนะครับแล้วก็คำตอบเนี่ยก็มีทั้งหมด4ข้อให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกตอบไปเลยถ้าเรามั่นใจว่าข้อนี้ถูกเราก็เลือกไปแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ตอบมั่วไปเลยนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผิดเราก็แค่ไม่ได้รับคะแนนนะครับถ้าตอบถูกเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนแค่นั้นเลยนะครับต่อไปนะครับผมฝั่งขวามือซ้ายมือตรงนี้นะครับ2อันเนาะอันแรกนะครับกดเข้าไปเล่นได้10ครั้งนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทอยเต๋านะครับเป็นเกมทอยเต๋าเนาะเหมือนกับเกมเศรษฐีเลยแล้วก็กด go นะครับตรงรูปเต๋าตรงหน้ากลางหน้าจอนะครับแล้วเราก็กดไปนะครับเราจะเดินไปกี่ก้าวแล้วก็เลือกไปนะนี่ครับเดินไปอีก6ก้าวนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่50นะครับแล้วก็กดตกลงเนาะวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับทอยเต๋าแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองเข้ามาเล่นดูเนาะต่อไปนะครับฝั่งซ้ายมืออันที่2นะครับกดเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการขูดบัตรนะครับหรือว่าขูดแผ่นป้ายนั่นเองนะครับเล่นได้ทั้งหมด10ครั้งนะครับผมตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราดูว่าถ้าเราเจอลูกอมนะครับลูกอมตรงนี้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนหรือว่าได้รับเพชรนะครับวิธีการเล่นก็นี่เลยนะครับสแคตตรงนี้นะครับขูดแบบนี้เลยนะถูๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมเจอ1อันผมก็ได้รับ10เหรียญทองนะนี่ครับถ้าเราเจอรูปนวม6อันเราจะได้รับเพชร10เพชรนะครับนี่คือวิธีการเล่นนะง่ายๆเลยนะครับไม่ยากนะครับลองเล่นดูต่อไปนะครับฝั่งขวามือกันบ้างนะครับผมสำหรับอันแรกนะตรงนี้ที่เป็นในส่วนของกล่องของขวัญนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมทำภารกิจรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถเข้ามาเล่นตรงหน้านี้ได้นะครับไม่ยากนะต่อไปเป็นรูปถ้วยรางวัลนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับผมสำหรับคำเชิญเนาะสำหรับใครที่ทำคะแนนได้มากสุดก็จะติดอันดับตามนี้ไปเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมที่เป็นสล็อตนะครับอันนี้เป็นการหมุนสล็อตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินหรือว่าลงทุนในการเล่นนะครับตรงนี้จะเป็นการหมุนเพื่อที่จะหาเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับเราก็กดเริ่มได้เลยนะนี่ครับวิธีการเล่นนะครับเพื่อที่จะหาเหรียญทองหรือว่าคะแนนเท่านั้นนะครับโอเคนะครับผมได้รับมาที่50นะครับเราสามารถรับแบบคูณ6ได้ด้วยนะครับก็กดคูณ6ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรับคูณ6นั่นเองนะครับอันนี้ผมรับแค่ครั้งเดียวนะมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแล้วก็รอให้โฆษณาจบแล้วเราก็กดปิดไปนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับต่อไปอันสุดท้ายนะครับผมที่เป็นวงล้อนะครับอันนี้จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็เพชรนะจะมีในส่วนของกล่องของขวัญด้วยนั่นเองนะครับผมได้รับมาที่35คะแนนนะเมื่อกี้อันนี้ก็42คะแนนนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตอบคำถามนะครับสำหรับตอบคำถามนี่ก็ควรที่จะอ่านหัวข้อนิดหนึ่งว่าเขาถามเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเลือกอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็จะตอบมั่วนะครับถ้าเราตอบผิดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้กดตอบไปเลยนะครับอันนี้ผมตอบถูกนะครับผมได้รับคะแนนมาที่15นะครับแล้วก็กดตอบแบบนี้ไปเเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับตอบไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการตอบคำถามนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูที่2นะครับผมสำหรับเมนูที่2ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับคะแนนเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้เงินเร็วขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะครับการเชิญเพื่อนไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับเราสามารถแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทางเลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดเลยนะครับกดเชิญทันทีนะครับพอเรากดเชิญมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคัดลอกเนื้อหานะครับให้เรากดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้จะเป็นกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook กลุ่ม True Money Wallet กลุ่มเกมออนไลน์หรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถไปโพสต์ได้หรือใครมีช่องทางเป็น YouTube นะครับก็แปะด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผมหรือว่าใครมี TikTok ก็ทำเป็นคลิปวิดีโอลง TikTok นะครับแล้วก็ให้เขาแอดไลน์มาหาเราเราก็ส่งให้เขาผ่านไลน์ก็ได้แล้วก็สอนวิธีการใช้งานให้เขาไปแค่นี้เองนะครับเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับมีทั้งหมด3ข้อตรงนี้ข้อแรกนะครับคือให้เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราปุ๊บสมัครเรียบร้อยเราได้รับทันที 8,000 คะแนนข้อที่2 50 เพชรเนี่ยก็คือต้องให้เขาตอบคำถามให้ครบ20 ข้อภายใน1วันคุณจะได้รับ50 เพชรนะครับข้อที่3นะครับต้องให้เขาตอบคำถามนะครับอย่างน้อย20 ข้อนะครับเป็นเวลา3วันเราจะได้รับ 42,000 เพชร2,000 คะแนนนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของเมนูที่3นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับอันแรกนะครับเป็นการเช็คอินรายวันนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันเนาะใครที่เข้าใช้งานแอปทุกวันเนี่ยก็แนะนำให้กดเช็คอินทุกวันนะครับเพราะว่ามันจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับถ้าเราเช็คอินทุกวันเนี่ยเราจะได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับผมรวมทั้งหมดก็ประมาณ 30,000 คะแนนในระยะเวลา 1 เดือนในการเช็คอินนะครับก็กดเช็คอินทุกวันได้เลยนะครับสะสมโชคและรับเงินสดนะครับตรงนี้250 บาทนะครับตรงนี้จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมเพื่อที่จะให้รับ100นะครับ100สายฟ้านะครับก็คือ100อันนี้นะครับจนครบอันนี้นะครับเราถึงจะได้รับเงินเนาะถามว่าเราทำด้วยตัวเองได้ไหมจนครบนะครับก็ไม่สามารถทำได้นะเราจะต้องเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับสิทธิ์ในการหมุนด้วยนะเพราะว่าสิทธิ์ในการหมุนของเราเองเนี่ยมันจะได้แค่3สิทธิ์ในการหมุนนะครับถ้าเราไม่เชิญเพื่อนมันก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผมวิธีการเล่นตรงหน้านี้นะสำหรับภารกิจอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับไม่ยากนะครับก็ลองทำเพื่อที่จะหาคะแนนเพิ่มเติมได้นะนี่ครับคะแนนที่ผมได้รับมาเนาะจากการเชิญเพื่อนแล้วก็มีเพชรด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของหน้าภารกิจนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับเมนูสุดท้ายเลยนะครับกดไปที่คำว่าถอนเงินนะการถอนเงินเนี่ยก็เป็นการถอนเงินผ่านบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเนาะใครที่ยังไม่มี True Money Wallet เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับส่วนใครที่อยากจะถอนเป็น PayPal ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับผมขั้นต่ำในการถอนหรือว่าเติมเงินเนี่ยอยู่ที่200 บาทนะครับสูงสุดที่400นะเราจะต้องมีเพชรประมาณ 2,000 และก็ 4,000 เพชรนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่6 ดอลลาร์เนาะจะต้องมีเพชรอยู่ที่ 2,100 เพชรนะครับแลกได้สูงสุดที่42 ดอลลาร์นะครับผมจะต้องมีเพชรอยู่ที่ 14,700 เพชรเลยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Wallet นะครับก็ขั้นต่ำ10 บาทนะครับ100,000 คะแนนนะครับ450 เพชรนะครับแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผมคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 14 ล้านคะแนนแล้วก็ 14,000 เพชรนั่นเองนะครับนี่คือการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet เนาะการถอนเงินของแอปนี้ไม่ยากนะครับผมกรอกเบอร์ Wallet ลงไปนะครับแล้วก็ถอนเงินได้เลยเท่านั้นเองนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วหรือว่ามีเพชรครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วนั่นเองนะครับก็ลองมาทำเงินดูได้นะครับแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมถ้าใครสนใจในเรื่องของการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับ PayPal ธนาคารหรือว่าคริปโตต่างๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ